สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับผมพามาชมรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้ก็บอกว่าสีนั้นสะดุดตากันมากมายกันเลยทีเดียวเชียวนะแต่ไม่สะดุดเท้าใครนะครับผมสะดุดตาอย่างเดียวนะครับอย่าไปสะดุดเท้าใครก็พอนะครับนั่นก็คือ Honda CBR 650F นะครับรถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับถ้าสีตัวนี้นะครับทาง Honda นะครับอันนี้มีสาระหนึ่งทาง Honda เขาจะมี2เฉดสีนะครับจะเป็นสีแดงตัวนี้เป็นปี 17 นะครับส่วนสีแดงเข้มใหม่หนึ่งนะครับจะเป็นปี 18 ขึ้นนะครับ เรากลับมาชม detail รอบคันกันดีกว่านะครับผม นั่นคือชิวหน้าแต่งนะครับมีของ แต่งมาให้แล้วนะครับชิวหน้าแต่งนะครับผม ไฟสวยๆงามๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ คันนี้นะครับได้การหม้อน้ำครับ RNG นะฮะซูมไม่ได้นะครับมองไม่เห็นแน่นอนนะครับผม ดูกันทีเดียวเชียวนะครับตัวกลางนะครับเหลือเต็มๆแน่นอนนะครับสีมันสวยมากๆกันเลยทีเดียวเชียวนะโอ้โหสีแดงนะครับ มี กันล้มมาให้ด้วยนะครับของ อะไรเอ่ย GTR นะครับ เป็นของ GTR นะครับผมอยู่ใน CBR นะรถ Honda นะครับผม กันแข้งนะครับผมของ K2 นะครับผมมันลายเคฟรานะครับคันนี้นะครับได้ Slip On นะครับผมเป็นของ Noid Divo นะฮะ เขาบอกว่า สีหน้าแสบดากชาวบ้านเขาแน่นอนนะฮะ ถ้าอยากรู้นะครับเดี๋ยวมาชมกันใต้หลังคลิปกันดีกว่านะ ดูครับท้ายสั้นนะครับสวยๆงามๆนะครับผมดอกยางหลังเหลือเต็มๆนะฮะมีสปูนยกท้ายแต่งมาให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องพูดอย่างรวดเร็วแล้วฉับไวกันนิดนึงนะครับผมเพราะฝนมาแล้วนะครับผมฝนมาแล้วแต่เราก็ยังจะรีวิวกันต่อนะครับไม่รู้เป็นอะไรกันนะฮะ โซ่สเตอร์นะครับเหลือเต็มๆแน่นอนนะครับผม ใกล้จะปีใหม่แล้วก็หารถออกทริปกันด้วยนะครับอย่าลืมมาชมเจ้า CBR 650R โอ้ยไม่ใช่ดิ F นะครับผม สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับกาดแข้งกันล้มมีมาให้2ฝั่งนะครับ ชมถังกันดีกว่านะครับสีแดงเงาๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ พร้อมกันรอยถังนะครับผมเป็นของ K2 อีกเช่นเดียวกันนะครับผม เบาะสวยๆงามๆนะครับผมอันนี้พ่อบ้านแม่บ้านนะครับผมที่ห่วงว่าสมาชิกในบ้านของท่านนะฮะ จะไปมีกิ๊กนะครับถอดทั้งใบครับถอด2ตอนไม่ได้นะครับหรือถ้าใครใจกล้าก็ตัดแม่งเลยครับ2ท่อนน่าละครับ จบปัญหา เรามาชมกันดีกว่านะครับรถปี 2017 คันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับ วิ่งมาเพียง 17,038 กิโลเองโหตอนนี้ แอดมิน ผู้บรรยายนั้นเสียงเริ่ม แหบแล้วนะครับเพราะใช้ความเร่งด่วนกันอย่างแต่เรายังชมกันต่อได้เลยครับมาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะครับ นะครับรถปี 2017 คันนี้นะครับ ออกรถเริ่มต้นนะครับ ฟรีดาวน์เท่านั้นนะครับผมถ้าใครสนใจรถนะครับอย่าลืมเข้ามาชมที่ร้าน Terbikeshop กันนะครับร้านเรามีรถให้เลือกมากมายนะครับ มีหลากหลายสไตล์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ถ้าใครสนใจรถอยากได้รถแนวไหนนะครับ เข้ามาชมที่ร้าน Terbikeshop กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เสียงหล่อๆนะฮะ ร้านเรานะครับฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันรถหายให้อีก1 ปีนะครับผม จะก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ อย่าลืมไป follow TikTok กันด้วยนะครับ กดหัวใจให้เรากันเยอะๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ โทรเข้ามาได้นะครับ เรามีแอดมินคอยให้คำปรึกษากับทุกท่านกันอยู่ทุกสายนะครับ ว่างทุกสายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ขอจบรีวิว Honda CBR 650F คันนี้ไว้ด้วยนะครับเขาบอกว่าหล่อจริงๆ หล่อมากๆนะครับ โอเคลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ